ครับสวัสดีครับช่องเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูนะครับผม แอดพามา เที่ยวถ้ำนาคานะครับ อยู่ที่ อีก 800 เมตร จะถึง ประตูเมืองลับแลครับผม
เชิญค่ะลงได้ค่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปก็กำลังจะลงมาครับผม นี่นะ
ลงก่อนเลยค่ะ
อีก 800 เมตรครับผม จะถึงประตู เมืองลับแล
ปกติคันมาผู้เดียวนี่ก็พาขึ้นคือเก่าบ่
อันนี้ทางขึ้นต่อไปนะครับผม
มาผู้เดียวบ่ได้บ่มาให้ขึ้นตั้งเดียวบ่ได้
อันนี้ ทีมงานของเราก็เหนื่อยครับพักก่อนครับ
จั่งใด
เดียวบ่ได้บ่ติ
แม่น
ได้คือเก่า
นี่ครับ
บ่ บ่แม่นความหมายค่าขึ้นแต่เราบ่ให้
ครับ ครับ
นำเที่ยวพามาจั่งซี้นะบ่ได้แม่นบ่
ครับ อันนี้บุญแก้วชาแนลก็ยังสบายสบายอยู่ครับผม
มาผู้เดียวนี่คืออ้ายขึ้นไปฮอดอ้ายก็บ่ได้ลงถ้ำ
ยังสบายอยู่ยังยิ้มได้ครับผม
ยิ้มออกอยู่ครับ
คันบ่เอาไก่มานำ
ยิ้มออกอยู่
ยังยิ้มได้สบาย แต่ว่า
อ้ายต้องเอาไก่ผมมานำ
ทีมงานสองคนก็ยังไม่เห็นอยู่นะครับ
มาผู้เดียวต้องเอามานำ
รออยู่ครับผม
กลับมานำคือเก่าค่ะ
รอทีมงานอยู่เนาะ
เขาถ้ำเลยค่ะ
ยังไม่เห็นเลยครับผมเนี่ยฮะ
แต่เมื่อกี้เขาไม่ลงถ้ำนะคะ
ขึ้นมา ตอนนี้
เดียว
เราก็จะเดินตามจุดนี้
ไม่มีไกด์นะคะ
ก็นั่งรอ ทีมงานครับผม
จะรอให้แทนก็ไม่ได้ถ้าเก็บแทน
เนี่ย ไกด์ของเราบอกว่าพักก่อนครับผม จุดนี้อีก800 เมตรครับผมจะถึง
ทีมงานมา7คนเหลืออยู่2คนข้างล่าง
ประตูเมืองลับแลครับบอกยังไม่ถึงครับ
มันก็จะลากกับแคมป์ไปเบิดหรอ
นี่ฮะ
ไม่ใส่อีกอ่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยว
แล้วมีเวลาไปหาแขมกันนะ
ที่ขึ้นไปแล้วครับผมกำลังจะลงมาเนาะถึงแล้วก็ ตอนนี้ขาลงนะครับผม
นี่อ้อยผม
ว่าสิไปเอาแคมป์เขาอยู่ได้นี่
อ้อยนี่บ่
ไม่ต้องพูดถึงนะใครมองก็รู้ว่าเป็น
ขา
เพิ่นว่าแถม
ลงไปกิ้ง
ครับ
ดอกไม้กวาดดอกไม้กวาด
อยู่บนพื้น
นี่ขาลงมาครับผม
สภาพไม่มีแล้วด้วย
ที่ขึ้นไปแล้วนะ อันนี้ทีมงานเรายังนั่งพักก่อนครับผม เก่งมากเนาะ เราต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับผมไม่ใช่
อีกไม่ไกลครับ
จะมาก็มา
อีกไม่ไกลเดี๋ยวเราก็จะพักกันอีก
อี กกี่เมตรครับผมประมาณ
ตอนนี้เหลือประมาณที่
ผ่านบันไดแดงไปด้วยค่ะจังสิใกล้
700 เมตรครับ
โอ้700 เมตรโอเคเลยอีก700 เมตรครับผม
บอเสื้อหนู
โอ้คุมหัวอย่างนั้นร้อนเลยนะเนี่ย
เป็นไงบ้างครับผม ดีใจ
สนุก
เอาแบบไม่นางเอกอะเอา ไกลมากเลยค่ะ
ไกลมาก
โอ้โห
ขึ้นไปต่อบ่ขึ้นไปแล้ว
เก่งมากนะครับนะ
ขึ้นไปแล้ว
อันนี้ขาลงมาเนาะ
บ่ไปจะขึ้นไปต่อบ่
ขึ้นไปถึงข้างบนแล้วเราขึ้นไปถึงข้างบนสบายแล้ว
อันนี้มาจากไหนครับขอโทษครับผม
กาญจนบุรี
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
กาญจนบุรีนะครับผม มาไกลเหมือนกันครับผม อันนี้ ลงมาแล้วเนาะ
ดูท่าค่ะ
ต้องนั่งพักกันดูเอาครับผม
แต่ถ้าดมยาดมนะคะ นี่แค่เริ่มต้นค่ะเริ่มต้น
ขา
ครับเริ่มต้น
เริ่มต้นค่ะ
ดูนะครับ
เอานี้ไหมบอก
FC ทุกท่านที่จะมาเที่ยวถ้ำ
ค่ะ
คุณยุพินอยู่ไหม
นาคานะครับผม
อ๋อสวยค่ะ
ค่ะ
คุณยุพินคุณยัง
สวยค่ะ
สวย
บ่ขึ้น
อ่ะพูดแบบเป็นทางการนะคะ
อันนี้ฮะ
ก็สิได้ขึ้นเยอะ
สวยนะคะค่ะสวย
นี่ไปมาแล้วนะครับผม
มา
นี่ลงมาแล้วฮะ
ค่ะเนี่ยล้ม
มาแล้วจ้ามาแล้ว
ขาพลิก
ครับผม
พนั่งขาเจ้ากินข้าวย่าเอกราช
โอ้โหต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับผม
ค่ะ
ต้องมีรองเท้าแล้วก็ถุงมือ
กินในมือขึ้นมึงด่าผม
น้ำนะครับสำคัญมากครับผมเหนื่อยจิ๊บไปเนาะ
กินอะไรมันขึ้นมึงด่ากู
ตอนนี้อันนี้ขาลงนะครับเนี่ย
ผมมากินน้ำดอก
ขาลงมาเรียบร้อย
ผมกินด่าผม
กินน้ำ
เพิ่นนั่ง
แล้วครับ
หมดไปกี่ขวด
ขาเจ้ากิน
นี่ฮะ
สามสี่
ข้าวอยู่
โอ้โห 3-4 ขวดนะครับผม
ใช่ ก็จะจิบน้ำอีกหน่อย
แต่ว่าทีมงานเรานี่ตอนมานี่มีเสื้อแขนยาวมีอะไรมากมายครับผม แต่ตอนนี้ก็
เราจะถอดไว้ที่ขาตัดเสื้อ
เริ่มแล้วครับผมเริ่มร้อนแล้วฮะ
โอ้ยามหอดอยู่ตัวนี้
โอ้โห
ว่ามัน
ขึ้นมาได้ครับผม
โอ
เห็นไหมฮะ
้
ตอนนี้
มานั่งค่ะ นั่งเลยค่ะ
แม่โยคีครับผม
นั่งพักก่อน
ก็ขึ้นมาแล้วครับผมรออยู่เนาะ
พักก่อนค่ะคุณแม่
นั่ง
พักก่อน
ตอนนี้
พักก่อนครับ
ดูเอานะครับผมเสียงหายใจครับผมถอนใจ
มันขึ้นตาเหลืองแล้วเนาะบาดนี้
ไม่ธรรมดาครับผม
อย่าดมไหมคะ
น้ำไหมน้ำ
ต้องนั่งรอเนาะแป๊บหนึ่งครับผม
ยาหอมยาหอม
อ่ะค่ะ
ครับ
ยาหอม
ดมได้ค่ะ
อันนี้
หอม
เจ้าแม่โยคีนะครับ อยู่คำชะโนดครับผม
โอ้
อยู่ที่ คำชะโนด
ถามไง
ครับขึ้นมาได้ครับผมขึ้นมาเก่งมาก ตอนนี้ทีมงานเราก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วครับผม
มานั่งนี่ก็ได้แม่มานั่งที่บันไดนี่ค่ะ มานั่งที่บันไดนี่ค่ะ
โอ้โห
เอาบางหันก็นั่งได้ล้มล้ม
โอ้ขึ้นมาได้อีก
ครับ
ล้ม
วิทย์บันไดนี่กับแม่นแล้วล่ะค่ะ
ดูเอาฮะ
เฮ้ยอีก700 เมตร
อีก 700เมตรครับผม
วิทย์บันไดนี่กันเหลืออีกแค่
เดี๋ยวเราพักก่อนแม่
400
ครับดูเอา
เดี๋ยวก็ถึง
อันนี้บุญแก้วชาแนลก็
มาแล้ว เนาะ
ใช่
ชิวๆครับสบายอยู่
จริง
เตรียมพร้อม
พักไปเรื่อยๆ
แต่ว่า รองเท้านี่พื้นไม่เอาแล้วครับผม
เปิดไม่เอาแล้วเปิดหลุดออกหมดแล้ว
พื้นนี่ฝากไว้ก่อนข้างล่างครับผม
โอ้เราลืมอะไรหมดนะคะทีนี้เราลืมเอา
รองเท้าหลุด
ครับ
พัดลมเรามานะ
ยายเอาน้ำมายัง
ไม่สนแล้วตอนนี้
แต่เราก็ไม่ได้ร้อน
ขอให้ขึ้นไป
ไม่เราขึ้นไปถึงตอนเช้าใช่ไหมแล้วตอนนี้เราลงแล้วไง
ได้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 800 เมตรครับผม
เนี่ยถ้าขึ้นตอนเนี้ยคือมันกำลังร้อน
ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดยาว
แต่มันก็เย็น
นี่แหละฮะ
นะครับไปถึงนู่นก็จะเป็นช่องแคบ
อยู่นะลม ลมดีนะ
ครับ
แล้วก็ไปเจอบันไดสั้น
นี่แหละฮะ ครับ อันนี้ก็ไกด์เราครับผมไกด์ที่
ๆครับแล้วก็จะไปเจอ
นำขึ้นไป
ก็จะไปไต่เชือกขึ้นอีกประมาณ150 เมตร
จิบน้ำ
ก็จะเป็นทางลาบ
อ๋อ
หน่อยๆก็พอจ้ะ
เดินง่าย
ครับผม
ครับ
จะเจอถ้ำอะไรก่อนนะครับผม
จิบหน่อยๆนะหมดไป
ถ้ำนาคีถ้ำ
ถ้ำ
สองสามขวดเลยนะ
นาคาครับ
อ๋อ ถ้ำนาคาเนาะ
ถ้ำนาคา แล้วก็เจดีย์หลวงปู่เสา
จะขึ้นไป
เจดีย์หลวงปู่วัง
อ๋อ ครับผม
ถ้ำหลวงปู่วังแล้วก็หัวที่หนึ่งครับ
อืมครับผม นี่แหละฮะ ครับผม
เหนื่อยก็พักครับไม่ต้องรีบ
สุดยอดครับผม เหนื่อยก็พักไปเรื่อยๆ
พักก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม แบบนี้แหละฮะ
ของเรายังพักเลยนะ
เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวสูงกว่า
ตอนนี้ก็
จริงๆเราจะเดินไม่ทันพี่
นี้อีก
ยังจะชันกว่านี้สูงกว่านี้นะครับผม
เอ๋ด้วย พี่เอ๋ก็บอกพักดีกว่า
อันนี้เราพักเอาแรงก่อนเนาะ
บ้านแล้วเด้อว่ะ
แป๊บหนึ่ง ครับผม ตอนนี้นี่แหละครับพักผ่อนกันก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ขึ้นไปครับผม
สั่งก๋วยเตี๋ยวกับลาบเป็ดไว้ทานเนี่ย
อันนี้ลงมาแล้วมาจากเมือง
ไอ้เราวอไปถามว่านักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างไม่พูดไอ้ไปถึงบ้านบ้าง
จังหวัดกาญจนบุรีครับผม ไกลนะ
ไปถึงบ้านแล้วนะวอ
บอกเราบ้าง
ท่องเที่ยวเราครับผม
แล้วมาแล้ว
ไปถึงตรงนู้นตรงนี้บอกเรา
ผู้ใดนี่
เข้าท่าเนาะ
ตาวิไลชา
ครับ
ไอตอนผมถามว่านักท่องเที่ยวของ พ่อจำหลัดถึงไหนแล้วไม่พูด
ใครล่ะฮะ
เลยขี้เกียจพูดด้วยเลย
ใครล่ะฮะ
เนวิลัสไร
ครับผมนี่นะพักกันก่อน อันนี้ก็เจ๊น้อยผ้าฝ้ายเรณูก็รู้สึกว่าไม่พูดเลยครับผม
ไม่ยังไม่เหนื่อยค่ะ
ตอนนี้อ่อน
ตอนนี้ไม่ให้
ยังไม่เหนื่อย
แล้วครับผม
สัมภาษณ์นะครับตอนนี้ห้ามสัมภาษณ์
ไม่เหนื่อยค่ะ
อ่อนแล้ว
ค่ะ
เพราะตอนขึ้นเราจะไม่ทิ้งกันนะตอนลงก็
ต้องรอเพื่อนก่อนค่ะ
อืม
ตัวใครตัวมันความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
อ๋อ ครับผม
นู่นเราไปเจอกันข้างล่าง
อ๋อ
ใครล้มเร็วที่สุดเนี่ยผู้ชนะ
ตอนขึ้นเนี่ยต้องรอกันเนาะ
ครับ
รอกันก่อน
แต่ว่าตอนลงนี้
ตอนลงก็ตัวใครตัวมัน
ไม่ต้อง
มันมีพี่มีน้องว่าตอนลง
หันหลังครับ
ย่ำลงเที่ยวย่ำลงเที่ยวไม่น้อย
อืม
คือเอาเนี่ยย่ำลงลงไง
ตอนลงมันมีพี่มีน้องว่า
ตะลุดตะลุดเลยจ้ะ
เราไม่พ่อไปอยู่ร้านค้าเลย
อ๋อ มันยากตอนขึ้นครับผม
โอ้ยตั้งแต่กี่ปีน
ตอนลงก็โอเคอยู่
มันกับพ่อได้อยู่
เนาะ
ผู้หนึ่งอยู่ดากไปไต่เอื้องผู้หนึ่งดึงทั้งเทิง
ครับผม
ครับ
นี่แหละ
เดียวนี่ ตั้งแต่ขั้นแท้สูงแน่ก็ขึ้นบ่ได้
ครับ เห็นไหมฮะ
เจ้าจังมากขึ้นได้
เก่งมากครับผม
ของเพิ่นติ
หมอเก่งเนาะ
ให้เพิ่นแม่คันสัน
ครับ
เพิ่นต้องให้เพิ่น
โอ้ยสัน
ให้เพื่อนเนาะ
ต้องให้เพิ่นต้องให้เพิ่น
ครับผม
นี่กำไว้อยู่
สัน
เพื่อนก็เหนื่อย ขอบคุณมากนะครับสำหรับ
แม่กินน้ำไปเลยแม่
ค่ะ ดีขึ้นยัง
อันนี้ลมมึงได้ปะเนี่ย
ยาดม
ไป
ลมยังสั่นละจ้ะ
ใส่ข้อกัน
ครับผม
จ้า
รู้สึกว่า
ไปเนาะ เราก็สู้ต่อเนาะ ครับ โชคดีนะครับ เดินทางปลอดภัยครับผม
เอาเพิ่นสิกลับติ
ครับ
ไปฮอด
ไปมาแล้ว
ครับลงมาแล้วจ้า
ติ เราไม่อยากบอก
เหลือแต่เราเนาะ
ดีแท้
ครับผม อันนี้ก็บุญแก้ว Channel ครับผม
ครับ
สู้ต่อเนาะ
สู้ครับสู้สู้เรา
ขึ้นไป
เติมน้ำมัน
มา
ครับ
เติมน้ำมัน
ก็ ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับผม น้องใหม่ บุญแก้ว Channel นะครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องบุญแก้ว Channel ด้วยนะครับผม
ฝากหน่อยนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บุญแก้ว Channel ด้วยนะครับ
อะไรนะสดพัดกดยังก็ไปทำร่องวะ
นี่แหละฮะ บุญแก้ว Channel ตัวจริงเสียงจริงครับผม
สับตะไคร้
ครับ นี่แหละฮะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆจ้ะ
แม่จำลองว่าสดซับตะไคร้ไอ้เนี่ย
เนี่ยฮะบุญแก้ว Channel สู้ๆอยู่แล้วครับผม
กดไลค์กดแชร์กดซับ
ซับตะไคร้บักกู
ครับ
ตะไคร้
ครับ
เติมน้ำมัน
ครับผมเติมน้ำมันก่อน
ซับตะไคร้ซับบักหูซับข้าไป
โน่นฮะ ยังเหลืออีกไกลครับผม โน่นขึ้นไปข้างบนนะครับ
สับตะไคร้สับขา
ครับ เดี๋ยวขึ้นข้างบนก็จะ ได้อีกคลิปหนึ่งเนาะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็
ยาดมอยู่ได้หวะ
ช่องเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูก็ขอขอบคุณ
ไว้ดมตามทาง
FC ทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ